สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองห้าหกแปด วันแม่แห่งชาตินะครับ ใกล้สามทุ่มครับ วันนี้มาบอกผู้สูงอายุครับ เงินพิเศษ แปดร้อย บาท เข้าบัญชีไหน หลายท่านอาจจะ ยังงงๆอยู่ยังไม่ทราบ ก็จะพูดให้เข้าใจอีกสักเล็กน้อย คือช่องของเราเป็นช่องที่พูดยาวเหลือเกิน พอยาวสาเหตุที่พูดยาวอยากจะให้เข้าใจทุกแง่ทุกมุมไปหมดไปเลย แต่ว่ายิ่งพูดยาวยิ่งไม่เข้าใจ เอาละครับ เอาสั้นๆก่อนวันนี้ นะ ค่อยๆฟังไป ก่อนนอนอย่างนี้ทุกวันเนี่ยฟังสั้นๆ ฟังวันละเล็กวันละน้อยจะเข้าใจ เอาผู้สูงอายุเนี่ยไม่ได้ได้ทุกคนนะ ย้ำผู้สูงอายุไม่ได้ได้ทุกคน ได้เฉพาะผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์บัตรคนจน นะ จะได้แปดร้อยบาท เงินจะโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชนสิบสามหลัก แล้วถามว่าบัญชีไหนล่ะ เอางี้ดีกว่าผู้สูงอายุท่านใด ท่านเคยได้รับเงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจจำได้ไหมครับ เงิน หนึ่งหมื่น บาทกระตุ้นเศรษฐกิจที่รัฐบาลแจกไปแล้วนะผู้สูงอายุได้รับไปแล้วนะ นั่นล่ะครับเงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจเข้าบัญชีไหน เงินพิเศษแปดร้อยบาท ที่จะโอนในเดือนกันยายนสองห้าหกแปดนี้เข้าบัญชีเดียวกันนั่นแหละครับ นะ เอาบัญชีนั้นแหละไปเช็คกับธนาคารดูว่ามันยังใช้ได้ไหม มันยังเดินสะพัดอยู่ไหมถ้าบัญชีใครโดนปิดโดนล็อกก็แก้ไขครับบัญชีนั้นแหละจะเป็นจะจะใช้เป็นบัญชีรับเงิน พิเศษแปดร้อยบาท ซึ่งเขาจะโอนตูมครั้งเดียวเข้าบัญชีไปเลยนะ โอนให้ครั้งเดียวแปดร้อยบาทไปเลยแต่ว่าเวลาโอนเขาโอนอยู่สามวันเพราะว่าในสามวันนั้นเขาจะแบ่งโอนให้ใครเกิดก่อนโอนก่อนใครเกิดหลังโอนหลังนะครับนะ แปดร้อยบาทฟังใครได้ผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนนะและมีบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชนสิบสามหลักบัญชีนั้นก็คือบัญชีที่เคยรับเงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจมาแล้วนั่นแหละนะ ใครได้แปดร้อยวันที่สิบหกกันยายนทีนี้กันยายนหกแปดโอนเข้าบัญชีนี้แหละนะ ก็คือคนเกิดก่อน คนเกิดก่อน เกิดก่อนพศสองสี่เก้าหกนะ เกิดก่อนพศสองสี่เก้าหกเกิดก่อนวันที่หนึ่งมกราคมสองสี่เก้าหกอ่ะ นะ ได้แปดร้อยทุกคนเอาแล้วใครเกิดก่อนวันที่หนึ่งมกราคมสองสี่เก้าหกล่ะ ก็คนที่เกิดพศสองสี่เก้าห้า สองสี่เก้าสี่ สองสี่เก้าสาม สองสี่เก้าสอง สองสี่เก้าหนึ่ง สองสี่เก้าศูนย์ สองสี่แปดเก้า สองสี่แปดแปด สองสี่แปดเจ็ด สองสี่แปดหกไล่ไปเกิดก่อนนั้นก็ใช่หมดนั่นแหละนะสรุป เกิดก่อนวันที่หนึ่งมกราคมสองสี่เก้าหกทุกคนนั่นแหละที่เป็นผู้มีสิทธิ์บัตรคนจนผู้สูงอายุโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์แปดร้อยโอนสิบหกกันยายนหกแปดนี่ เขาโอนวันแรกนะ โอนวันที่สองในเดือนกันยายนให้คนใหม่คนที่ได้ไปวันที่สิบหกนะ ก็ได้ไป คนที่จะได้วันที่สิบเจ็ดก็คือสิบเจ็ดกันยายนก็คือ คนที่เกิดตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมสองสี่เก้าหก เกิดตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมสองสี่เก้าหก จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าศูนย์สอง เอาคนที่เกิดหนึ่งมกราคมสองสี่เก้าหกถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าศูนย์สอง ถ้าแยกเป็นปีก็คือคนที่เกิดพศสองสี่เก้าหกนั่นแหละครับได้แปดร้อย สองสี่เก้าเจ็ดก็ได้สองสี่เก้าแปดก็ได้สองสี่เก้าเก้าก็ได้พศสองพันห้าร้อยก็ได้พศสองพันห้าร้อยหนึ่งก็ได้พศสองพันห้าร้อยสองก็ได้นี่แหละครับโอนสิบเจ็ดกันยายนหกแปดโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชนสิบสามหลักผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์บัตรคนจนแปดร้อยบาทครับสิบเจ็ดกันยายนนะ ทีนี้สิบแปดกันยายน สิบแปดกันยายน โอนแปดร้อยบาทให้ผู้สูงอายุที่ เกิดตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคม สองห้าศูนย์สาม ถึงสามสิบเอ็ดมกราคมสองห้าศูนย์แปด นี่กลุ่มนี้ได้แปดร้อยทุกคน ก็คือผู้เกิดพศสองพันห้าร้อยสาม สองพันห้าร้อยสี่ สองพันห้าร้อยห้า สองพันห้าร้อยหก สองพันห้าร้อยเจ็ดนี่ใครเกิดสองพันห้าร้อยสามถึงสองพันห้าร้อยเจ็ดนี่ ได้แปดร้อยทุกคนนะโอนสิบแปดกันยายนหกแปด และก็เฉพาะคนที่เกิดเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยแปดก็ได้แปดร้อยทุกคนโอนสิบแปดกันยายนหกแปด เอาคราวนี้ สิบแปดกันยายนหกแปดอีก คราวนี้จะเป็นกลุ่มที่ได้ต่ำกว่าแปดร้อยละทีนี้ สิบแปดกันยายน สองห้าหกแปด กลุ่มที่ได้ต่ำกว่าแปดร้อยก็คือคนเกิดเดือนกุมภาพันธ์สองห้าศูนย์แปดได้เจ็ดร้อยนะสิบแปดกันยายนนะ สิบแปดกันยายนเหมือนกันอีก คนเกิดเดือนมีนาคมสองห้าศูนย์แปดได้หกร้อย เกิดเดือนเมษายนสองห้าศูนย์แปดได้ห้าร้อยพฤษภาคมสองห้าศูนย์แปดได้สี่ร้อยมิถุนายนสองห้าศูนย์แปดได้สามร้อยกรกฎาคมสองห้าศูนย์แปด ได้ สองร้อยสิงหาคมสองห้าศูนย์แปดได้หนึ่งร้อยครับ คนเกิดหลังสามสิบเอ็ดสิงหาคมสองห้าศูนย์แปดไม่ได้เงินนี้ครับ นี่ก็คือสรุปผู้สูงอายุเงินพิเศษแปดร้อยเข้าบัญชีไหนก็เข้าบัญชีเดียวกันกับบัญชีที่รับเงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจนั่นนั่นแหละครับเอาบัญชีนั้นไปตรวจไปเช็คดูว่าถ้าบัญชียังเดินสะพัดอยู่ยังบัญชีไม่โดนปิดโดนล็อกได้เงินแน่นอนสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดกันยายนสองห้าหกแปดนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ